สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมเซลนองโตโยต้าพารากอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมนะครับ เจ้าตัว Hilux Revo นะครับ Prerunner ตัวมิด4ประตูยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้นะครับ เรามาดูคันนี้นะครับว่าเป็นเขาให้มาแบบไหนไหมครับ มาเยี่ยมชมกันเลยนะครับผม จุดแรกเลยนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ กระจังหน้านะครับที่ให้มาแบบ คล้ายๆตัวมินิ ออราโคนะครับย่อส่วนลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วฝากระโปรงนะครับ รับกับตัวกระจังหน้าของ ตัวรีโวตัวนี้นะครับ เป็น หน้ามินิ Rocco เลยนะครับผม จะมีคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของโตโยต้านะครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดดดันขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัดด้วย ชุดโครเมียมนะครับ สองฝั่งเลยนะครับผม และอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นเด่นๆมากๆเลยครับ เป็นไฟหน้านะครับ เป็น LED projector นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับไฟตัวนี้จะให้ความสว่าง ชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวไฟ Running Time นะครับผม ส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นตัว LED นะครับผม เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มาอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับผมเป็น LED นะครับผมมีฝาครอบให้ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็คิ้ว ฝากับคิ้วซุ้มล้อนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดสีเทานะครับ แล้วก็พามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ เป็น LED นะครับผม ครอบบนเป็นโครเมียมตัดดำนะครับ ส่วนมือจับตรงนี้ที่ให้มาก็เป็นชุดโค้งโครเมียมนะครับผม ทั้ง 4 ประตูเลยนะครับผม แล้วก็ บันไดข้างนะครับจะเป็น สีดำนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ความจุถึง 80 ลิตรนะครับ ให้ท่านขับขี่ได้ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็ คิ้วโป่งล้อด้านหลังนะครับ สีดำด้านนะครับผม อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Prerunner นะครับ มาดูไฟท้ายนะครับ เป็น LED ตัว guideline นะครับผม ให้มาด้วยความสวยงามนะครับ เป็นไฟ LED นะครับผมไฟท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นดวงไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตัวนี้จะ เวลาเหยียบเบรกนี่จะเพิ่มความสว่าง ชัดเจนแล้วก็อยู่ในระดับสายตาของผู้ขับขี่ตามหลังนะครับ ส่วนมือจับเปิดประตูท้ายก็จะเป็น ชุดโครเมียมนะครับผม สวยงาม ส่วนกันชนด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะให้ตัวเซ็นเซอร์มาถึง 4 จุดด้วยกันนะครับ ข้างละ 2 จุดนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วมีสัญลักษณ์ Hilux Revo นะครับผม เดี๋ยวมาพาเยี่ยมชมภายในกันเลยนะครับผม <coughs> ตัวแผงประตูนะครับ ด้านข้างนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับผม แล้วก็ เป็นคิ้วสีบอลนะครับ จุดควบคุมกระจกทั้ง4ด้านนะครับผม แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เราสามารถควบคุม ฝั่งประตูคนขับได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม เบาะไฟฟ้าเบาะหนังนะครับ ฝั่งคนขับนะครับที่ให้มานะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวจอนะครับ จอด้านหน้านะครับ ติดกับคอนโซลด้านหน้ารถนะครับ ให้มาเป็นตัว 8 นิ้วนะครับผม สามารถเชื่อมต่อระบบต่างๆได้เลยนะครับ Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับ ช่องแอร์นาฬิกานะครับผม แล้วก็ แผงควบคุมพวงมาลัยนะครับ ไปติมิชันนะครับผม จุดควบคุม control ต่างๆ อยู่บน พวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอเลขไมล์นะครับ สวยงามนะครับผม พาเยี่ยมชมด้วย ส่วนเกียร์นะครับ ตัวนี้ตัวมิดตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็มีปุ่มต่างๆนะครับ มาให้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บแก้วนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ยังเป็น ระบบ ควบคุมการเปิดปิดระบบ manual ด้วยมือของตัวเองนะครับ สามารถเพิ่มปรับแรงระดับ แล้วก็ อุณหภูมิภายในรถนะครับผม ส่วนช่องนี้นะครับ จะมีอยู่2ช่องนะครับ ด้านคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่องที่1ข้างบนนะครับ จะเป็นตัวเก็บอุณหภูมินะครับ ความเย็นนะครับต่างๆ แล้วก็ ช่องที่2นะครับ ช่องเก็บเอกสารต่างๆนะครับ ฝั่งด้านบนนะครับ จะมีกระจกตรงนี้นะครับ ม่านบังแดด เป็นตัวบังแดดนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้กล่องใส่แว่นนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ไฟสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ นะครับ ควบคุมได้เลยนะครับผม อันนี้กระจกมองหลังนะครับยังเป็น รุ่น ปุ่มนะครับ ใช้ในการปรับระดับนะครับสายตาหรือว่า ใช้ในการกรองแสงเวลามีรถวิ่งมาด้านหลังนะครับช่วงเวลากลางคืนนะครับผม เราสามารถเลื่อนกระจกพับอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้กรองสามารถกรองแสงได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการ บังแดดนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังเลยนะครับ ตัวด้านหลังตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสวยงามนะครับผม ให้มาสวยงามมากเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับเสนอสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ 900,000 กว่าบาทนะครับผม สอบถามราคามาได้ที่เซลล์นองโตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไทนะครับ 064 262 2989 นะครับ หรือว่าทดลองมาทดลองขับได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมรถนะครับ สามารถพาทดลองมาขับได้นะครับผม ครับผมวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ